ถึงถึงถึง ถึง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  สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวตด วันนี้เป็นการรายงานข่าว เป็นการรายงานข่าวโดยมีแถลงการครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ วันนี้แน่นอนครับเรามีสกู๊ป สกู๊ปเกี่ยวกับการไปก่อตั้ง สำนักข่าวตดณ ณเกาะกลางของ เมืองบลูฮาเวนซึ่งซึ่งคุณวิตตี้มีรายงานครับ ค่ะแน่นอนนะครับว่าแน่นอนนะครับว่าเราใช้พื้นที่ของ พื้นที่ของศูนย์วิจัยนะคะมาเป็น มาเป็นสำนักข่าวแทนนะคะ แต่เนื่องจาก แต่เนื่องจากว่าคณะทหารคนจริงๆนะคะ เขาให้มารอณ ณสตูดิโอนะคะซึ่งตอนนี้แน่นอนค่ะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่ทหารก็จะได้มาแล้วนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะท่านผู้ชมไปชมสกู๊ปเด็ดกันก่อนค่ะครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมครับก็น่าจะได้ รับชม สกู๊ปนี้แล้วก็ แล้วก็เราก็น่าเราก็น่าจะได้ เราก็น่าจะได้บอกสาเหตุแล้วนะครับว่า เออเดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่ใหม่สามสองหนึ่ง โอเคครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับสกู๊ปนี้นะครับก็น่าจะอธิบายให้เราได้แล้วว่า มีเหตุร้ายเหตุด่วนอะไรเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเดี๋ยวพักสักครู่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ แขกรับเชิญทุกท่านใน ในข่าวตดในวันนี้นะครับจะมาร่วมพูดคุยแล้วก็ กำลังจะปิดทิ้งท้ายของข่าวตดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า วันนี้อาจจะเป็น วันรองสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะทำรายการข่าวตดแล้วสุดท้ายจริงๆนะครับ เราอาจจะเจอกันอีกในวันไหนรอติดตามกันอีกที พักสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับก็กลับเข้าสู่ช่วงที่สอง ของข่าวหมาไม่แกลกนะครับเอ้ยของข่าวตดช่วงข่าวหมาไม่แกลกซึ่ง หนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไปจะเป็นการพูดคุย ของพวกเราทุกคนนะครับ ตั้งแต่วันที่ข่าวตดออกอากาศเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช่ไหมวันที่เท่าไหร่ครับคุณสกาย
อ่าวันนี้วันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เอ่มห้ามีนาอันนี้วันอัดคุณไม่ไม่ไม่หมายถึงหมายถึงตอนแรกอะตอนแรก
ตอนแรกเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
อ่าเอาเป็นวันสมมุติได้ไหมฮะ
อ่าก็ประมาณก็ประมาณภายในปี
ก็คือ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วแล้วที่แน่ๆครับวันนี้ วันนี้ใน วันนี้ในเบรกที่สี่ของเราก็ เราทุกคนก็จะไปถ่ายคลิปกินเลี้ยงด้วยนะครับผมงานสังสรรค์ต่างๆนะครับ ซึ่งอาจจะซึ่งอาจจะได้ ท่านผู้ชมอาจจะได้รับชมภายในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ เอ่อส่วน ส่วนคุณแซนครับ ส่วนคุณแซนครับประทับใจในตอนที่เท่าไหร่มากที่สุดครับซึ่งตอนนี้มีแค่สองตอนของข่าวตดครับก็คือ
ค่ะ
ก็คือน่าจะเป็นตอนที่หนึ่งที่เรามาถ่ายตรงนี้กับตอนที่สองแล้วก็ตอนที่สามที่เรากำลังจะลงซึ่งอันนี้ขอคัดไว้ก่อน หนึ่งตอนตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองคุณชอบตอนไหนมากที่สุดครับ
ไม่ทราบค่ะ
อ๋อไม่ทราบนะครับโอเคครับเพราะฉะนั้น
อ่า
เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับว่า แน่นอนนะครับว่าเราจะถามคุณสกายคุณแก้มแล้วก็คุณ เอ่อแซนไว้ว่าข่าวตดกำลังจะปิดแล้วคุณคิดว่ายังไงครับ
คุณ หน้านะคะ
ก็ อ่าให้แกมก่อนให้แกมก่อน
แก้มเชิญครับ
คุณที่ ถ้าคุณที่มา ทำข่าวถูกนะคะหมดเลย รู้ว่าอ่ะพูดหลายด้านนะคะ
เอ่มมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
มีแค่นี้ค่ะ
ครับ และแน่นอนนะครับว่าคุณแซนเขาน่าจะมีความในใจเกี่ยวกับการปิดข่าวตด ในอีกสองเทปสุดท้ายนะครับอ่ะคุณแซนว่าไงครับ
แล้วจริงๆนะตอนเนี้ย คือที่รายการนี้มันจะปิดอ่ะเพราะมันโคตรเศร้ามากเลยอ่ะ ที่มันจะปิดในช่วงเนี้ย คือมันทำใจไม่ได้อะไรเลยเพราะว่ามันออกรายการมันไม่ถึงสิบตอนอ่ะ คือ ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ครับ อ่ะ ส่วนคุณสกายล่ะครับ
คือผมผมอยากขอบคุณทุกคนที่เอ่ออ่ารับชมรายการข่าวตดครับซึ่ง เมื่อถ้าเป็นไปได้คือถ้าผมจำเท่าที่จำได้ผมเคยอ่านข่าวในเกี่ยวกับเกี่ยวกับเป็นรายการเกี่ยวกับในช่วงข่าวกีฬาครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่กีฬากีฬา
ในรายการข่าวตดนี้
โอเคครับ
เนี่ย
อ่ะแน่นอนนะครับว่า
คือประวัติผมก็
ครับ
เอานี่ยังพูดไม่จบครับ
อ่ะต่อครับต่อ
ก็คือ ก็คือผมรู้สึกประทับใจมากที่ได้มาร่วมรายการนี้แล้วก็ในวาระสุดท้ายเนี้ยผมขอให้ทุกคนอ่ะที่ทำงานด้วยกันนี้แล้วพอจะแยกย้ายกันอ่ะขอให้เดินทางในที่ดีนะครับ
ก่อนลา
ประมาณนี้ครับ
บอกเธอกับฉันทุกไม่แรงไม่หวั่นทำไมให้เธอผ่อนคลาย อ่ะ แต่ที่
เหลือเพียงคำลา
เดี๋ยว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 ก่อนครับแต่ที่แน่ๆ แต่ที่แน่ๆวันนี้อาจจะยังยังไม่เป็นตอนสุดท้ายของเราเพราะว่าตอนสุดท้ายจริงๆผมอยากจะให้นวพลกับ iPhone แล้วก็มินิ และคนที่เคยมาปรากฏในรายการข่าวตด มาร่วมซาบซึ้งเสียใจ นะครับและจากลากันในสตูดิโอแห่งนี้อีกครั้งนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า ซึ่งแน่นอนครับว่าเดี๋ยวพักสักครู่ก่อนนะครับและเดี๋ยวช่วงหน้า เราจะไปเราจะไปทัวร์สตูดิโอแล้วก็เราจะไป กินเลี้ยงกันเป็นเกือบครั้งสุดท้าย แน่นอนครับว่าคุณผู้ชมอาจจะอาจจะสามารถติดตามข่าวตดได้อีกในอีกสองเทปสุดท้าย
อืม
ซึ่งสองเทปสุดท้ายนี้นะครับจะเป็น จะเป็นตอนที่นวพลกับ iPhone มาอ่านข่าว นะครับในช่วงที่สองส่วนช่วงแรกอาจจะมีข่าวตามปกตินะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะลากันไปก่อนครับปิดไฟได้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พักสักครู่ก่อนนะครับแล้วเราจะจากกันไปจริงๆนะครับอ่ะทุกคน
ห้า
ไปครับแยกย้ายครับ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ สตูดิโอกันนะครับ เหมือนตอนนี้บ้าน
เอ้าทำไมหายนะครับ
จะเงียบมากเลยนะครับ ที่แห่งนี้นะครับจะเป็นอพาร์ตเมนต์ แล้วก็บ้านเช่านะครับ ที่ตรงนี้เป็นสระน้ำเป็นสวนน้ำแล้วก็เป็นแบงค์นะครับ เป็นร็อกสตาร์ร็อกสตาร์นี่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ
เป็นธนาคารครับ
อ๋อเป็นร้านขายเครื่องนะครับแล้วก็ ตรงนี้ครับจะเป็น Starbucks Starbucks นี่อยู่ทั่วทั่วโลกเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
น่ารักเลยค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีไปรษณีย์นะครับอันนี้ไปรษณีย์ลาวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงโรงเรียนนะครับ อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปโรงเรียนโรงเรียนกัน แต่ที่แน่ๆอ่ะ เราจะลาคุณวิสลี่ตรงนี้เพราะว่าคุณวิสลี่จะต้องไปทำภารกิจต่อ อ่ะทุกคนแถวทุกคนหน้ากระดานครับหน้ากระดาน ทุกคนหน้ากระดานครับเดี๋ยวเราจะลาวิสลี่ไปแล้วนะครับค่ะเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวฉันเดี๋ยวดิฉันจะต้องไปทำงานต่อแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวอีกสิบนาทีเราจะมาเจอกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะทุกคน วิสลี่ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ พิซลี่ไปแล้วนะครับ อ่ะ ทุกคนครับ มาตรงนี้ครับ เชิญตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับโรงเรียนนะครับ ส่วน ส่วนใหญ่เราจะถ่ายทำที่โรงเรียนกันที่ เอ่อ ห้องคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่จ้า
แต่ที่แน่ๆเรายังมีเยอะกว่านี้นะครับ ก็คือห้องอังกฤษครับ นี่คือห้องภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนห้องพละก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
อันนี้ห้อง อันนี้หญิง
ว่า
เอิ่ม ใครเปิดเพลงครับ ปิดเพลงด้วยนะครับ
ส่วน
ตรงนี้ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์
อันนี้ห้องวิทยา แล้วนี่คือส่วน
วิทยาศาสตร์ เอิ่ม สักครู่นะครับ ผม ผมมี อ่ะ ผมมีความในใจให้ทุกคนครับ เดี๋ยวรอก่อน
ไหนไหน
นี่ครับ ความในใจของเราครับ
นวะ คิดถึงนวะสินะ ถึงได้เขียนอ่ะ
มากครับผม เขาไม่ได้มาทำรายการร่วมกับเรานานมากแล้วนะครับ
ไอ้นี่ส่วนเวทีส่วนเวที
อ๋อ ใช่เลยนะครับ นี่คือ นี่คือเวทีรัชดาลัยนะฮะ ผมชอบมาก
ไปเทปสุดท้ายจะถ่ายตอนจบแล้วเราถ่ายตรงนี้ไหม หรือว่าเป็นไอเดียที่ดี
อ่า ถ้างี้ได้ได้ได้ นี่ แล้วเราก็จะปิดไฟแบบนี้นะครับ
ทำงานก่อน
ก่อนลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเทปสุดท้ายเจอกัน
เธอเดินกับฉัน ทุกแรงไม่หวั่นทำให้เธอผ่อนคลาย เอิ่ม ใครไปปิดม่านครับเนี่ย มีคนปิดม่านใช่ไหม
เราเองเราเองเดี๋ยวเทปสุดท้ายเรามาถ่ายต่อ
โอเคครับ ส่วนตรงนี้ เอิ่ม ห้ามนักเรียนเข้านี่คือ อ๋อ เหมือนจะเป็น อ๋อ เป็นห้องภารโรงครับ นักเรียนเข้าไม่ได้นะครับ
อันนี้
นะครับ จะเป็นห้องผอ.
อันนี้เป็นโอ้โห
ครับ ห้องผอ.ครับ มีเรื่องทุกวันนะครับ นวจวยนะฮะ
ชั้นสองอ่านี่ส่วนนี้ ฝั่งนี้อ๋อฝั่งนู้นก่อนเหรอ ฝั่งนี้เหมือนจะเป็นอ่าโซนที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันโดยที่แบบว่าเหมือนว่าเราเรียนรู้กับเพื่อนอะไรพวกนี้
อ๋อ อ๋อ นะครับ แล้วก็ แล้วก็เป็นห้องที่เราจะมาถกเถียงกันนะครับผม แบบถกไม่เถียงนะฮะ
ส่วนห้องส่วนโซนนี้จะเป็นอ่าการเป็นห้องเรียนเป็นห้องเรียนศิลปะ
อ๋อ ห้องเรียนศิลปะนะครับผม เอิ่ม นี่นะครับ ผมจะเขียนอะไรบางอย่างนะครับ ให้กับคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถรับชมได้เร็วๆนี้นะครับ เรียบร้อยครับ
เออฉันไม่เห็นขอโทษที
อ่ะ ไม่มีใครเห็นแน่อยู่แล้วครับผมแต่ว่าแต่ว่าผมบอกใบ้ให้ว่า
ไป
ผมบอกใบ้ให้ว่าผมเขียนถึงบุคคลคนหนึ่งที่ผมมักจะชอบอ้างในช่วงนี้เสมอ รู้กันดีครับเป็นใครนะฮะไม่บอก
อ่ะ ส่วนฝั่งที่อ่าตรงนี้จะเป็นโซนดนตรีซึ่งไม่ใช่เป็นห้องดนตรีก็น่าจะเป็นอ่าโซนเล่นดนตรี
โซนเล่นเกม
ส่วนตรงนี้จะเป็นโซน
โซนนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมจากไรครับผมจะไปห้องน้ำผู้หญิง
ส่วนนี้เป็นโรงอาหารโรงอาหาร
โรงอาหารนะครับ
จำได้เลย
อ๋อโอเคครับโรงอาหารนะครับเนื่องจากไม่มีแม่ครัวนะครับเพราะฉะนั้นเราเราโอเคครับเราปล้นครับผมปล้นเลยฮะ การทัวร์โรงเรียนก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะโอ้ย เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปพาทัวร์เอ่อ โรงพยาบาลนะครับ สถานที่สุดเจ็บช้ำของนวพลกับ iPhone นะครับ แล้วก็เหมือนคุณสกายจะโดนแล้วก็เหมือนคุณสกายจะโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดกับนวพลด้วยมั้ง ในตอนแรกๆของ ของของของตอนที่เกี่ยวกับ
ใช่
แพทย์เถื่อนอะ
เลย จำได้เลยเพราะตอนนั้นนะผมไม่รู้เกี่ยวอะไรเลยแล้วผมก็ไม่รู้สถานการณ์แต่ผมโดนข้างหมดเลย อ๋อไม่ผมรู้ ผมดูสงสัยไปด้วยเนี่ย
อืม
ตรงสกาย ทำงานตรงเนี้ยจำได้เลย ใช่เลยแซนตรงนั้นแหละ
ใช่ใช่ไหมครับคุณแซน
ตรงเนี้ย เดี๋ยวที่ที่แขที่ขอยาสำหรับหมอสกายนะ
และที่ตรงนี้ครับจะเป็นเอ็กซเรย์
ตรงนั้นน้องเอ็กซเรย์ ขอเข้า เที่ยว
ผมเจ็บอะไรไหมคุณสกายเฮ้ยเปิดเปิดประตูได้แล้ว ดูผลหน่อยเป็นกง
ผม เขาพูดแล้วค่ะ สงสัยจะแตกเนาะ
ไม่ไม่ไม่แค่พังเฉยๆยังไม่แตกยังไม่แตกเนาะ แล้วก็ที่ตรงนี้ครับผมมันจะมีห้องลับๆอยู่นะครับซึ่งเราต้องขึ้นว่ะแล้วก็ขึ้นดีๆด้วย ฮึบ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าใครจะขึ้นได้สกายอยู่ไหนแซนนะ
ผมรู้ตรงนี้
ผมอยู่ห้องลับทุกคนผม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  ผมผมผมอยู่ข้างนอกผมอยู่ข้างนอก
อ้าว
ผม ผมอยู่ข้าง ผมอยู่ทางออกที่สองครับ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ่าทางออกฉุกเฉินนะ
นี่ไง นี่ไง ผมอยู่ทางออกที่แก้มออกเนี่ย ใช่ไหม
อ้าวเปิดไม่แล้วจะลาจะลา
โอเคครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า ว่าเราจะต้องขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะรู้ห้องลับนะฮะ เราจะ อ๋อ แล้วก็สุสานนี้เหมือนตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ของละครโรบอกก็น่าจะเห็นอยู่เนาะ เอิมวันนี้ วันนี้ผับเปิดไปนะ ผับไม่เปิดหรอ อ๋อ ถ้าผับไม่เปิด
ความความเหมือนจำ
ทัวร์ไปเรื่อยๆแล้ว
แต่ว่าตอน
นี่นะครับ ที่นี่เลยนะครับ ผมจะเป็นห้องที่หลอนมากๆนะครับ เอาไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่
ใช่นะ
อุ้ยใช้
เป็นห้องลับสุดหลอนนะครับ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้ก็จะน่าจะต้องถ่ายเกี่ยวกับ รัฐสภาพาเพลินนะครับ ตรงนี้นะครับ รัฐสภาพาเพลินนี่เหมือนจะย้าย
ตรงโน้นเลย
บ่อยมากนะครับผม ย้ายมาย้ายถ่ายตรงนี้บ้างแหละ แบบเลสบ้างแหละ แล้วก็มีแมป มีแมปที่เกี่ยวกับ แมปในลิโทเปียบ้างแหละนะครับ แต่ที่แน่ๆบอกเลยว่า แต่ที่แน่ๆนะครับ บลูฮับเว่นเนี่ยเป็นเป็นสถานที่ที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับรองลงมาคือลิโทเปียและสุดท้ายก็คือ เลดคัพนะครับ อ่ะทุกคนครับ อ่ะขึ้นให้ทันครับ ขึ้นให้ทัน ถ้าถ้าถ้าใครขึ้นไม่ทันอีกห้าวิผมไปละ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เอาปุ๊บ
แล้ว